สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ วันนี้ ได้มาใส่เบ็ดอีกครับ หมายเก่านี้แล้วครับ มาซ้ำ ดักมาแล้วครับ ทางนี้ตั้งแต่ นู่นครับ ตั้งแต่ต้นมะพร้าวมานี่ ดักมา เบ็ดก็15หลัง เหลือแค่ ดักไปแล้ว11หลัง เหลือแค่4หลัง เดี๋ยวจะดักให้ดูครับ ใส่เหยื่อก็เหยื่อเขียดเนี่ยเหมือนเดิมครับเหยื่อเขียดอีโม่ เกาะจมูก ใส่เขียดอีโม่ ใช้เหยื่อเขียดเหมือนเดิมครับ <coughs> ดักตรงนี้ละมั้งเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ที่โล่งอย่างเงี้ย อย่าให้เขียดเกาะหญ้า ต้องโล่งๆอย่างนี้ครับ เขียดต้องอยู่เหนือน้ำประมาณ แค่ครึ่งของเขียดครับ เนี่ยปลายคางเขียด เท่ากับ ตัวเขียดนะครับ นี่ ช่วงมือของเขียด ขาเขียดจมน้ำมันดิ้นไปครับ ตอนเช้าก็หาเบ็ดไม่เจอ ตรงนั้นแหละครับ หาเบ็ดไม่เจอทางนี้ <coughs> ถ้าปลามันติด ก็จะเห็นเบ็ด อันนี้คนเอาไปครับ นี่คนเอาไปแหละ ตอนเช้าก็ติดตรงนี้ด้วยตัวนึง เดี๋ยวขยับมาทางนี้เนาะ ปักตรงนี้ ที่ลับๆตาคนหน่อยเนาะ ก็ขี่รถมาก็มาเห็นอยู่ข้างทางด้วยเนาะ เดี๋ยวใส่เหยื่อกันครับ ปลาช่อนมันอยู่ในป่าพื้นนี่แหละ นี่ครับ ก็ วิธีการปักเบ็ดก็ที่โล่งครับเหมือนเดิมครับ อย่าให้เขียดมันเกาะกอหญ้า ปักดินเหนียว ต้องปักให้แน่น นี่ดิ้นแล้วครับ จมน้ำหน่อยเนาะ ไปหลังต่อไปครับเหลือ2หลัง <coughs> หาจนแถวเนี้ย เมื่อวานตอนเช้า วันนี้ตอนเช้าละหาตรงนี้จุด <coughs> หาเบ็ดไม่เจอ ลงหา แถวเนี้ย แต่หาไม่เจอ ถ้าปลามันจะเอาไปมันต้องติดผักบุ้งแถวเนี้ย นี่แหละเป็นคนเอาไปครับ สงสัยว่าคนเอาไปขี่รถมาก็เห็นเลย ดักห่างๆกันนะเนาะ ดักตรงนี้ละมั้งเนาะ ตรงนี้ จุดเก่านี่แหละครับเดี๋ยวใส่เหยื่อครับ ใส่เหยื่อแล้ว เลย นี่ อย่าให้ปูนยึดได้ มันดิ้นอย่างเงี้ยถ้าดิ้นอย่างเงี้ยติดง่ายครับ ปลาช่อน เขี่ยไม้นี่เขี่ยหญ้านี่ออกก่อน นี่ครับ ปลาช่อนมันติดง่าย ที่โล่งๆอย่างนี้แหละ ให้มันดิ้นหน่อย นี่ครับ ไปหลังต่อไป หลังสุดท้าย ขยับไปทีละนิดครับตรงนี้ค่อยไปทางนู้นครับ วู้ ตามขึ้นตรงนี้ ดักตรงนี้ละมั้งเนาะ ที่ลับๆตาคนเนาะ ตรงนี้แล้วเนาะ ตรงนี้ตรงนี้ เวลาเขาขี่รถมาก็ไม่เจอเนาะ เดี๋ยวใส่เหยื่อครับ ครับใส่เหยื่อแล้วครับ ปักไว้ตรงนี้ ที่โล่งๆนี่แหละครับ ปลาช่อนติดดี ที่โล่ง สวบเลย ฟุบ ไม่ต้องบิดถีบิดทันอะไร ทิ้งโล่งอย่างเงี้ยติดดี ครับ ติดตามตอนค่ำครับเดี๋ยวจะ มายามให้ดู ว่าจะได้ตัวไหม ตอนค่ำ5 โมงแล้วครับ5:30แล้วนี่ดวงอาทิตย์ยังสูงอยู่เลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปทางนู้น ไปเรื่อยๆนู่นไปถึงนู่นครับคลองไส้ไก่นี่ยาว ยังดักได้ ปักเบ็ดได้เยอะ มีปลาช่อนขึ้น มีรอยหนูวิ่งเนาะเต็มเลย รอยหนูท้องขาว ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว ดักแล้วตรงนี้ นี่ครับ เกียรติยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวค่ำๆมืดๆรอดูสักพักหนึ่งครับค่อยกลับบ้าน สักพักหนึ่ง ตรงนี้เราไม่ได้ดัก ตรงนี้ เขียดยังอยู่ เขียดจมน้ำเว้ย เมื่อกี้จมน้ำไปเดี๋ยวมันเขียดมันจะตายก่อน ถ้าเขียดจมน้ำมันจะตายก่อน มันจะสำลักน้ำ นี่ อย่างนี้แหละครับ ขาเขียดถึงน้ำ ถีบน้ำยันน้ำ ให้ปลาช่อนมัน เข้ามากินเบ็ด ตรงนั้น คันหนึ่ง ในคันหนึ่งครับ มาตามครับ เดี๋ยวตอนค่ำจะยามดู สวัสดีตอน2 ทุ่มครับ เห็นกบไหมครับนั่น ตางแดงนั่นนะ ใกล้ใบตองนั่นนะ นี่เนี่ย กบตัวใหญ่เลยครับ เห็นแล้ว ติดแล้วตัวหนึ่งครับปลาช่อน ใหญ่ด้วยครับ FC ทุกคน ใหญ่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  อย่ามา3-4 ลังแล้ว โอ้โห โอ้โหตัวอะไรให้มันครับ ปุ๊บ นี่ FC ทุกคน ตอน2 ทุ่ม เมื่อกี้หมดไปจับเขียดครับ จับเขียดได้กบมาตัวหนึ่งครับเนี่ย ได้กบมาตัวหนึ่งนี่ กบใหญ่ไหม มันมา โอ้ใหญ่ ได้รุ่นนี้คงจะดีทุกหลังทุกหลัง มีคนเขามาสับ เอาฉมวกมาสับกบ เมื่อกี้ ก็เลยรีบมา ตัวเบ็ดจะหายอีก ปลาหายไม่เป็นไรถ้าเบ็ดหายนี่แย่ครับหายากเบ็ด <laughs> ใหญ่ไหมครับ เนี่ยใส่ถุงก่อนใส่รวมกันเลยมั้งเนาะเขียดไม่ตายแล้วมั้งเนาะ นี่ ตัวอะไรแข่งหมานมาแล้วครับค่ำนี้ ตอนเย็นก็ได้ตัวหนึ่งครับเดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนครับนะ ก่อนแล้วครับ ส่งเขียดหมดส่งเขียดเมื่อกี้ เห็น FC เขา ขี่รถจับ แทงกบแล้วก็เลยมา ก็ยามมาดูเลยครับดูเบ็ดเรา ก็ติดจริงๆครับ นี่อย่างนี้ครับ ไปหลังต่อไปครับ นั่นกบตัวนั้นยังอยู่ ทำไงจะได้ เนี่ยตางแดงนะครับ เนี่ยตางแดงเนี่ยตรงเนี้ย นี่เห็นนะครับ กล้องไม่ค่อยชัด <laughs> ไปหลังต่อไปครับ หลังนี้ล่ะ ไม่เห็นคันเบ็ดครับ ตรงนี้ไม่เห็นคันเบ็ด นู่น โดนอะไร โอ้โหโดนอะไร FC ทุกคน หักงอเลยเนี่ย โดนอะไร โดนงู ในเบ็ดเรา เนี่ยคันเบ็ดเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนครับ หักเป็นเลข8เลยคันเบ็ดเราเนี่ย ไม่รู้ว่าโดนอะไร สงสัยโดนตัวเฮ่แล้วมั้งเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ เบ็ดเราหักเลย สงสัยติดจระเข้แล้วมั้ง เนี่ยคันเบ็ดเรา โอ้ ทำไง ใส่ต่อนะ มันหักแล้วใส่ยังไงเนี่ย เนี่ยหลังต่อไปครับ นี่ใส่ไว้คันหักอย่างนี้เลย คันหักครึ่งเลย <laughs> ใส่ไว้อย่างนี้เผื่อจะได้ปลาดุก ไปหลังต่อไป หลังนี้มีเฮ ได้อีกแล้วครับตัวหนึ่งครับ FC ทุกคน เสียดายเบ็ดตรงนั้นตัวเฮมันกิน นี่ตัวเฮมาไม่ถึง โดนเบ็ดนั้นก่อน นี่มันครับ อย่าปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> ปลดในรถ ตัวที่สองครับคำนี้ ดูกันยาวๆครับ ใส่เหยื่อก่อน ใส่เหยื่อก่อนเนาะ เขียดอยู่ไหนเขียด มัวแต่จับเขียดเมื่อกี้ น่าจะมาทันตัวเฮมันกินเบ็ดนั้นเนาะ เดี๋ยวพักกล้องนะครับ นี่ครับใส่เหยื่อแล้วครับ นี่ เอาคู่มัน ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านั้นนะ นี่ ชัดไหม ไม่ชัดก็ ดูเอาครับ <laughs> นี่ ครับ หลังต่อไปแล้วครับ ครับ หลังต่อไปเลย FC เขา สับกบ หลังนี้เหยื่อยังอยู่ครับ นี่หายอีกแล้ว โอ้โยกมีโยกครับมีโยกครับ FC ทุกคนมีโยก โอ้โห คนเกือบตกน้ำ มีโยกโอ้ super big เลยครับ FC ทุกคนนี่ super big เลย เดี๋ยวขออนุญาตจัดการครับเกี่ยวหญ้านั่นฮะ ช็อตเด็ดวันนี้ โอ้โห โอ้โหไซโลไซโล โอ้ โหไซโล FC ทุกคนเอาออกได้ไหมนี่โอ้ได้กินไม่ลึกครับ กินไม่ลึกนี่ โอ้โห กำไม่มิดเลยมือ เนี่ยกำไม่มิดเลยครับ โอ้โห นี่ตัวเล็ก <laughs> มันครับโอ้โห ตกเกือบหลุดไม่หลุดหรอกเนาะ คนหมานเนาะไม่หมาน คนหมานต้องไม่หลุด มือ เดี๋ยวไว้ดีๆก่อน ปลดในรถเนาะ ถ้ากระโดดตามทุ่งนาโอ้ถนนนี่แหละ อย่าใส่เหยื่อก่อนเนาะ ดักไว้ที่เดิม ใส่เหยื่อก่อนครับ นะใส่เหยื่อแล้วครับ อย่ากระโดดนะเดี๋ยวกระโดดมาทำไม ใส่ถุงก่อนปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ โอ้ ฮึบเขียดตายหมดหรือมั้ง เอาปลาไว้ในเขียดไว้ในปลา เวลาปลามันดิ้นอ่ะ ปลาเท่าขนาดนี้เหรอครับ ไม่น่าเบ็ดตรงนั้นหาย ถ้าไม่คนก็ ปลานั่นแหละ หายไรวี่แวววันนี้แต่วันนี้ ไม่หาย นี่ เอาคู่มัน หมานครับ คันเบ็ดทำมาใหม่ หมาน วันแรกก็หายเลยคันเบ็ด <laughs> หัวเราะไม่เป็น ไปหลังต่อไปครับ ไปเรื่อยๆเลือกกี่หลังเนาะ ตรงนี้ล่ะ โอ้เหยื่อหมด ต้องใส่เหยื่อก่อนนะใส่เรียบร้อย หลังต่อไป โอ้หนักแล้วหนักแล้ว ตัวเดียวนี่หนักเลย ตรงนี้ต้องจอดไว้ อ้าวมีโยกครับนู่นนู่นมีโยกแล้วครับ FC ทุกคนมีโยก นั่น ลุ้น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 จะตัวใหญ่หรือตัวเล็กครับ ลุ้นลุ้น เชื่อกันลุ้นครับ FC ทุกคน อ้าวลุ้นลุ้นลุ้นไม่หลุดละมั้งนี่นี่คันเป็ดจุ่มน้ำเลย มา ที่โล่งครับ โอ้ไม่ใหญ่ <laughs> จิ๋วจิ๋วจิ๋ว เจอบิ๊กกับจิ๋วแล้ววันนี้ big size อันนี้บิ๊ก บิ๊กจิ๋ว ได้อย่างนี้สิ ติดตามกันพรุ่งนี้เช้าด้วยครับ ติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวเอาคลิปนี้ก่อน <laughs> นี่ ยัดใส่ เขียดตายหมดหรือมั้งนี่ ว่าจะจับเขียดไว้ใส่พรุ่งนี้อีก เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนครับครับใส่แล้วครับนู่นใส่ตรงนู้นที่เดิมครับ ไปหลังต่อไป โอ้หนักเลย กระโดดรถติด เดี๋ยวก็ติดอีก หนังนี้ก็เหยื่อหมดโอ้ เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนครับ นะใส่แล้ว หลังต่อไป ย้ำหลังสุดท้ายเลยลุ้นกัน จะมาไหมหลังสุดท้ายเนี่ย หนักหนัก ไหนเนาะหลังสุดท้ายอยู่ไหนเนาะ โอ้ตรงนี้ โอ้เขียดยังอยู่ไหนจับดูเช็คดู ตายยัง ยัง ตายแล้วครับเปลี่ยนเหยื่อ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ เสร็จแล้วครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ถือว่ามันอยู่ครับ ได้กี่ตัวนับ ไหน หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวครับ สี่ตัว ได้กบตัวหนึ่งเป็นห้า ถือว่าหมานอยู่ครับเดี๋ยวจะไปสรุปผล ที่บ้านว่า ให้หลานดูด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเดี๋ยวหาจับเขียดเอาไว้พรุ่งนี้ก่อนครับ ตามครับหมานหมานหมานอู้ตัวใหญ่ไซส์โลเลย เฮ้ย มีเสียงปลาตัวใหญ่ โอ้ยหลานรอลุงอีกแล้ว หมานหมาน นี่ มันหมานมันหมานครับ FC ทุกคน
ช่องเจ็ด
ร้อนร้อน
ไปแล้ว
เขียดมันจะออกนี่ ไหนเอาอะไรมาใส่เนี่ย เขียดมันจะออกนี่ นี่มาจับเร็วมาจับเร็ว จับตัวใหญ่เร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วอยู่ เร็วเร็วมาจับปลาตัวใหญ่เร็ว โอ้ตายเลยเนี่ยเหยียทับนอกเลยเนี่ย แบนเลย เฮ้ย
จับปลา จับ จับปลา
มา
จับ
โอ้ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเท่านี้นะครับ ติดตามคลิปหน้าว่า ประมาณไหมตอนเช้า ครับ ประมาณมา ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ตอนเช้า อีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย ได้4 ตัวครับ เก็บแล้วครับ ครับ เก็บมาด้วยจับไว้ทำเหยื่อครับ
จับ
ใหญ่ใหญ่
ดูใหญ่ ดูใหญ่ พี่เสือ นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอาถุงมาใส่ปลาแล้ว
ถุงปลา
โอ้โหเก็บมันกระโดด ครับบ๊ายบาย